สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกหน่วยของเฮาจะสามหน่วย มีหน่วยพิเศษจะหน่วยปกติแล้วก็ตามด้วยหน่วย วี ไอ พี จ้า แนวทางวันที่สิบสามเดือนหนึ่งจ้า สองห้าหกเก้าจ้าสรุปแนวทางวันที่สิบสองวันจันทร์กันก่อนจะสำหรับแยกหน่วยของเฮาจ้า แนวทางหน่วยพิเศษเด่น สามกับสี่ ผลหาหนึ่งสามศูนย์แปด บนมาหนึ่งสามเขาเด่นสามจากมือนี่จับเลขสูงมาเลขต่ำเนาะหนึ่งสาม เด่นสามมา สำหรับหน่วยรอบปกติศูนย์กับหาผลแปดเก้าสี่สองสี่อันนี้สี่บนสี่ล่างเนาะของเฮามีหาเก้าเข้ามาสี่เก้าปกติพลาดไป หน่วยวีจะเด่นสี่กับแปดผล หกหนึ่งเก้าล่างแปดแปดมาเลขเบิ้ลจะจับให้แปดเจ็ดแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองมาเบิ้ลแปดแปด วีพีเด่นแปดของเฮามาสองเด้งจ้า สำหรับฮานอยของเฮาช่วงนี้ถือว่าปังต่อเนื่องเนาะมื้อนี้มาเด่นเจาะบอกข่าวเนาะจะสำหรับวันที่สิบสองโอเคจ้าถ้าจับเข่ากับสองหน่วยเลยตัวเนี้ย แต่ดันแบบหนังเหนียวไปนิดหนึ่งจอบบ่ได้จำที่สิบสอง สำหรับวันที่สิบสามแนวทางมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า สำหรับแนวทางมื้อนี้น้อยพิเศษให้เด่นสี่กับ เก้า สี่หกหกสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า สองสองเก้าเก้าสามสามเก้าจ้าน้อยรอบปกติเด่นแปดกับเก้าเก้าชุนจะสองหน่วยนี่ แปดเก้าเก้าแปดแปด ศูนย์ศูนย์แปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปด สองสองแปดเก้า หกหกเก้าเก้า เจ็ดเจ็ดเก้าเก้า สองสองเก้าเก้าสามสามเก้า หน่วยสุดท้าย สามกับหก จับคู่สาม วี พี สามสี่สี่สามสาม ห้าห้าสามสามหกหกสามสาม เจ็ดเจ็ดสาม สำหรับหก หกสี่สี่หกหกเจ็ดเจ็ดหก หก แปดแปดหกหกเก้าเก้า หกจ้ะ สำหรับแนวทางมื้อนี้น้อย วี พี โตเน้น เน้นหกเจ็ดเจ็ดหกหกแปดแปดหก สามสี่สี่สามสามหกหกสาม ปกติเก้าหกหกเก้าเก้าสองสองเก้า สำหรับแปดแปดศูนย์ศูนย์แปดแปดหนึ่งหนึ่งแปด หน่วยแรกจ้ะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสามสามเก้า สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดสี่ โอเคสำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้สูตรแยกน้อยตามนี่เลยจะค่อยมาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็มถูกน้อยละกันเนาะฮานอยลงให้สองสูตรจะทาบ่มักแยกก็มีมัดรวมให้รับชมจ้าหรือว่ามักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นเนาะจ้านี่ก็คือขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งจ้ามีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จ้าแนวทางมีเข้าแล้วก็มีหลุดเนาะเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเท่านั้นจ้าขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยละกันเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า